สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิป งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเลขเด่นวิ่งตัวเดียวนะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก เจ็ดเก้าเจ็ด นะคะ เลขเด่นตัวเดียวที่ได้นะคะ ก็คือ เจ็ด เข้าที่ เจ็ด หลักสิบนะคะ เลขเด่นตัวเดียวคือ หก นะคะ เข้าที่ หก หลักสิบนะคะ เลขเด่นตัวเดียว ห้า นะคะ เข้าที่ ห้า หลักหน่วยนะคะ แล้วก็เลขเด่นตัวเดียวนะคะ สาม เข้าที่ สาม หลักหน่วยนะคะ เลขเด่นตัวเดียวนะคะ หก เข้าที่ หก หลักหน่วยนะคะ เลขเด่นตัวเดียวนะคะ เข้าที่หนึ่งนะคะ งวดวันนี้นะคะ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกเจ็ด เลขที่ออก สี่แปดหนึ่ง นะคะ เลขวิ่งเด่นตัวเดียวนะคะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ เข้าที่ หนึ่ง นะคะ สูตรนี้ สูตรนี้นะคะ สถิติ ย้อนหลังนะคะ เพิ่งเดินได้แค่ หก งวดนะคะ งวดต่อไปถ้าเดินต่อนะคะ ก็ เป็นงวดที่ เจ็ด นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ เลขเด่นสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักหน่วย แล้วก็ใช้หลักหน่วยรางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่หนึ่ง สามนะคะ บวกสอง บวกตามด้วยหนึ่งคงที่นะคะ ได้หก เลขที่ออกนะคะ หก สอง หก หก นะคะ เข้าที่หก หก นะคะ บวกสี่ บวกหนึ่งคงที่นะคะ หกบวกสี่บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะ งวดวันที่หนึ่งเมษายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ เลขที่ออก สี่แปดหนึ่ง เข้าที่หนึ่งนะคะ งวดต่อไปนะคะ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ หนึ่ง บวก เก้า บวกตามด้วย หนึ่ง คงที่นะคะ ได้ หนึ่ง ตัวเดียวนะคะ ได้ หนึ่ง เหมือนเดิม รอผลเด่นตัวเดียวนะคะ งวดวันที่ สิบหก เดือนสี่นะคะ สองห้าหกเจ็ด คลิปนี้นะคะ เลขเด่นตัวเดียวที่ได้นะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ วิ่งหนึ่ง เด่นหนึ่งตัวเดียวนะคะ เด่นบน คลิปนี้ก็มีเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ